นั่งพักก่อนค่ะ เมื่อกี้ โรยข้าวสารไปให้ แม่ไก่กับ ลูกไก่ลูกเจี๊ยบนะคะ ได้กิน ไก่เยอะค่ะแต่ยังไม่มีมาเลย น่าจะไม่กล้า นี่มาละ เพราะว่านานๆทีถึงจะได้ให้ข้าวไก่นะคะส่วนใหญ่พ่อจะมาให้ ส่วนใหญ่จะให้ข้าวน้องหมูน้องหมูมาแล้วค่ะ นี่ ช่วงนี้นะคะไก่บ้านโลละ70 บาท ทางขุขันธ์นะคะณวันที่26 พฤษภาคมค่ะ แต่ว่ายังไม่เคยจับขายเลยแม้แต่โลเดียวค่ะทุกคน เลี้ยงไปก่อนเลี้ยงให้กินเศษอาหารค่ะ จะได้จับจริงๆช่วงตุลานะคะวันแซนโดนตา เพราะว่า เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็หายนะคะ เมื่อกี้แม่เป้งไล่ เพื่อนๆออกนะคะโหเนี่ยตัวเนี้ย กินคนเดียวเลย ไก่ประมาณ30ตัวค่ะ ประมาณนะคะไม่นับตัวเล็ก เวลาที่มีเศษอาหารก็จะเอามาเทให้น้องไก่กินแบบนี้เลย เศษอาหารที่ ไม่สามารถให้น้องหมูกินได้นะคะเพราะว่า เราก็จะนำมาใช้ประโยชน์ก็คือ เทให้น้องไก่กินแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เป็นถ้าเป็นเศษอาหาร ประเภทข้าว เราก็จะเอามาให้น้องหมูค่ะ ส่วน ประเภทที่มีทั้งข้าวทั้งกับรวมเราจะเทให้น้องไก่นะคะ เพราะว่า มันติดเชื้อได้ค่ะถ้าจะให้เอามาให้หมูนะคะมันต้องต้มก่อน แต่สำหรับน้องไก่นะคะเขากินได้เลย เต็มจอเลย กะว่าจะมาถ่ายน้องไก่นะคะน้องไก่มัน
มีดอยู่ไหนคะ
มีแม่ไก่ที่แบบมันไล่กันมากมีดเหรอ
ไปตัดใบกล้วย
ไปเอาเลย
ตัดใบกล้วย
ใครที่เลี้ยงไก่บ้านแล้วมีเศษอาหารให้นะคะตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดจ้าโลละ70 บาทฝากติดตามด้วยจ้าบ๊ายบาย